สวัสดีค่ะทุกๆท่านบน YouTube นะคะ สบายกันดีนะมาค่ะ episode นี้นะคะ หวานก็จะพาทุกท่านเก็บรายละเอียดนะคะ ของเรื่องดาราจักรรักลำนำใจนะคะ ซีซั่นที่สอง หรือว่ามีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าดั่งห้วงสมุทรลิขิตจันทรานะคะ ซึ่งสำหรับในช่วงของตอนที่หวานกำลังจะเล่าจะเป็นตอนที่ สามสิบสาม นะคะ ก็ที่ตำหนักบูรพาเนี่ยกลางดึกเลยค่ะ คืนหนึ่งนะคะ ราชทายาทก็ตื่นขึ้นมาเพราะว่าคิดว่าเขาได้ยินเสียงอะไรบางอย่างผิดปกติ เขาก็รีบผุนผันขึ้นมาจากเตียงเลยนะคะ แล้วก็ออกมาดูที่ที่ห้องโถงค่ะ จากนั้นพระชายาฉู่นะคะ เห็นก็เลยตามออกมา เขาก็จึงถามนางว่านางได้ยินเสียงอันใดบ้างไหม แต่ว่าพระชายาก็บอกว่าไม่ได้ยินเสียงอันใดเลย แต่หากจะมีก็คงเป็นพวกนางกำนัลที่เข้ากะกลางคืนนั่นแหละ แต่ว่าองค์รัชทายาทก็ไม่วางใจนะคะ เพราะตั้งแต่ที่เขาได้ตราพยัคฆ์มาไว้ครอบครองเนี่ย มันก็ทำให้เขากังวลไปหมดไส้ทุกอย่างเลยค่ะ เขาจึงรุดไปเปิดดูที่ตู้ที่เก็บตราพยัคฆ์เอาไว้นะคะ เมื่อเปิดออกดูก็พบว่ามันยังคงอยู่ เขาก็ถอนหายใจเลยค่ะ โล่งอกนะคะ แต่เขาก็ยังเป็นกังวลจนแทบจะกินไม่ได้นอนไม่หลับเลย ทีนี้พระชายาฉู่เนี่ยจึงเสนอให้เขานำมันไปเก็บไว้ที่เรือนรับรอง จื่อกุ้ยจะดีกว่าไหม เพราะว่าทหารรักษาการที่นั่นเนี่ยเป็นคนสนิทของซุนเฉิง พี่ชายของนางนะคะ เป็นลูกพี่ลูกน้อง แล้วก็ที่นั่นผู้คนก็ไม่พลุกพล่านเหมือนตำหนักบูรพาด้วยราชทายาทเห็นดีเห็นงามด้วยค่ะ ก็ตัดสินใจว่าพรุ่งนี้นะคะ จะให้ซุนเฉิงอารักขาตาพยัคฆ์ไปเก็บที่เรือนรับรองจื่อกุ้ยตามที่พระชายาเสนอนั่นแหละค่ะ โอ้โห เป็นเรื่องแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆจำได้ก็คือหลิงปู้อีเน้นย้ำประโยคที่ว่าห้ามเอามันออกนะคะ จากตำหนักบูรพาเป็นเด็ดขาด เพราะว่าตราบใดที่มันอยู่ในตงกงเนี่ยมันก็จะปลอดภัยค่ะ แต่ตอนนี้องค์รัชทายาทเชื่อพระชายาของตัวเองนะคะ ที่จะนำเอาตราพยัคฆ์ออกไปจากตงกงค่ะ วันต่อมานะคะ ซึ่งเป็นวันหยุดของนางเอกของพวกเราเนี่ย เช้าวันนี้นางก็นอนขี้เซาอยู่ในห้องเลยนะคะ นอนบนพื้นค่ะ ใต้โต๊ะใต้เตียงนะคะ จนกระทั่งเหลียนฝางนำอาหารเข้ามาให้อาหารเช้า นางก็ถามเซาชางว่าคุณหนูวันนี้จะออกไปเที่ยวไหนกับแม่ทัพหลิงหรือไม่ ข้าจะได้ช่วยแต่งตัวให้นะคะ แต่นางเอกของพวกเราก็ปฏิเสธนางยืนยันว่าจะนอนอยู่อย่างนี้ไม่ไปไหนค่ะ เหลียนฝางจึงเดาว่าคุณหนูต้องทะเลาะกับแม่ทัพหลิงปู้อีอีกแล้วแน่ๆเลย เซาชางก็จึงถามว่าข้าทะเลาะกับเขาบ่อยหรือไง เจ้าจึงพูดเช่นนั้น เหลียนฝางจึงเอ่ยว่าในเมืองหลวงใครก็เกรงกลัวแม่ทัพหลิง มีแต่คุณหนูเท่านั้นที่ไม่ยอมโอ๋เขา อย่างคุณหนูนะถ้าคิดจะง้อใครเนี่ยไม่มีทางพลาดแต่คุณหนูกลับไม่ยอมใช้ลูกไม้นั้นกับแม่ทัพหลิงนั่นแสดงว่าท่านทั้งสองคนปฏิบัติต่ออีกฝ่ายอย่างพิเศษเซาฉางก็ปฏิเสธอีกว่าพิเศษอะไรกันเขาก็แค่คนปรนนิบัติเอาใจยากข้าก็เลยขี้เกียจปรนนิบัติก็เท่านั้นเองตอนนั้นนะคะฟู่เติ้งก็เดินเข้ามาบอกว่าคนในวังเนี่ยมาหาแล้วก็นำสารของชายารัชทายาทมาด้วยทำให้นางเอกของพวกเราก็ต้องรีบลุกขึ้นนะคะมาแต่งตัวทันทีค่ะตอนนี้นะคะที่ตำหนักบูรพาเนี่ยหรือว่าตงกงรัชทายาทก็เรียกหลิงปู้อีมาหาแล้วก็บอกว่าตายแล้วตอนนี้ทำตาพยักหายเดิมทีคิดจะนำไปเก็บที่เรือนรับรองนะคะที่ญาติผู้พี่ของพระชายาเป็นผู้รักษาการอยู่แต่กลับหายไประหว่างทางแล้วอีกสองวันเนี่ยแม่ทัพว่านจะนำทัพไปปราบพวกโจรจำเป็นต้องใช้ตราพยัคฆ์นี้ด้วยหลิงปู้อีทำสีหน้าไม่ค่อยพอใจเพราะเขาก็เคยเตือนแล้วว่าอย่านำตราพยัคฆ์ออกนอกวังเด็ดขาดส่วนซุนเซิงผู้นั้นก็เป็นคนทำงานสะเพร่าไม่ควรมอบงานสำคัญให้เหตุใดพระองค์ยังให้เขาอยู่ในตำแหน่งหัวหน้าองครักษ์วังบูรพาแล้วให้ทำงานใหญ่เช่นนี้ได้เหตุผลที่รัชทายาทบอกกับหลิงปู้อีก็คือซุนเซิงเนี่ยเป็นญาติของพระชายาชูจึงไม่อาจปฏิเสธได้หลิงปู้อีก็ได้แต่ถอนหายใจเพราะรัชทายาทยังคงสนใจแต่พวกเครือญาติไม่สนใจคุณธรรมหรือความสามารถของผู้นั้นเลยรัชทายาทจึงยอมรับผิดและขอร้องให้เขาช่วยหาวิธีแก้ไข หลิงปู้อีคงนึกน้อยใจที่ตอนเตือนไม่ฟังแต่ตอนเกิดปัญหาก็มาให้ช่วยแก้ไขจึงถามไปว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะหวังฉุนเป็นเหตุท่านเคยถามความคิดเห็นเขาหรือไม่แต่รัชทายาทก็ตอบแค่ว่าแม่ทัพหวังฉุนเขาเขาล้มป่วยหลิงปู้อีจึงถามอีกว่าแล้วโหลไทฝูล่ะอย่าบอกว่าเขาก็ป่วยอีกนะรัชทายาทจึงเอ่ยว่าโหลไทฝูบอกว่าเรื่องนี้จะทำให้เป็นเรื่องใหญ่หรือเรื่องเล็กก็ได้ใหญ่ก็คือข้าละเลยหน้าที่ไม่สามารถควบคุมบริวารเรื่องเล็กคือข้าไม่ทันระวังทำหายเพราะความสะเพร่าหลิงปูอีจึงตอบไปว่าคำพูดเช่นนี้ใครๆก็พูดได้แล้วแผนรับมือล่ะเขาบอกไหมรัชทายาทจึงตอบว่าเขาให้ข้าไปขอร้องเสด็จแม่ให้เสด็จแม่ขอโทษแทนข้าเสด็จพ่อน่ะเห็นแก่เสด็จแม่คงเมตตาเป็นกรณีพิเศษหลิงปู้อีถามรัชทายาทกลับไปว่าแล้วท่านเห็นอย่างไรรัชทายาทตอบว่าคนเป็นลูกแม้ไม่ได้แสดงความกตัญญูต่อพ่อแม่ก็แล้วไปแต่จะให้เดือดร้อนถึงพ่อแม่ทุกเรื่องไม่ได้เสด็จแม่ทรงสง่าผ่าเผยยี่สิบปีมานี้ไม่เคยขอร้องเสด็จพ่อข้าไม่อยากให้เรื่องนี้เป็นเหตุทำลายศักดิ์ศรีของเสด็จแม่ หลิงปู้อีจึงเอ่ยว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ว่าจะไม่มีวิธีเลยตอนนั้นพระชายาก็เปิดประตูเข้ามาพอดีนางเข้ามาเสนอความคิดว่าจื่อเฉิงเป็นที่โปรดปรานของเสด็จพ่อหากเขาได้พูดต่อหน้าพระพักตร์สักประโยคก็ย่อมดีกว่าคนอื่นพูดเป็นร้อยประโยคเรื่องนี้เราสองคนก็ไม่มีแผนรับมือแต่สำหรับจื่อเฉิงต้องง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากเป็นแน่หลิงปู้อีจึงหันมามองหน้าพระชายาอย่างเยือกเย็นแล้วเอ่ยว่าเรื่องนี้หากคิดจะแก้ไขก็ไม่ยากหรอกเพียงแต่ว่าต้องให้พระชายายอมช่วยเหลือองค์รัชทายาทตอนนั้นเซาชางเดินมาที่นอกประตูพอดีจึงหยุดฟังและเมื่อชายาได้ยินว่านางสามารถช่วยได้ก็พูดออกมาว่านางยินดีที่จะช่วยต่อให้แม้ตายก็ไม่ปฏิเสธหลิงปู้อีจึงบอกไปว่าก็แค่ให้ชายาไปรับโทษต่อหน้าพระพักตร์ของฝ่าบาทบอกว่าเรื่องนี้เป็นเพราะความผิดของท่านองค์รัชทายาทแค่โดนหางเลขไปด้วยทำเอาชายาฉู่ถึงกับทำหน้าตกใจเพราะรู้ดีว่านี่เป็นการหลอกลวงเบื้องสูงและรู้ดีว่าตนนั้นต้องได้รับการลงโทษเป็นแน่หลิงปู้อีจึงย้ำว่านี่เป็นทางเดียวที่มีในตอนนี้แล้วก็แซงถามนางว่าหรือว่าพระชายาไม่เต็มใจจะทำแต่นางก็เอ่ยว่าไม่ใช่ว่าข้าไม่เต็มใจแต่กำลังคิดว่านางยังไม่ทันกล่าวเซาชางก็พูดขัดขึ้นว่าลูกผู้ชายเหตุใดเกิดเรื่องแล้วจึงปัดความรับผิดชอบให้ผู้หญิงรับด้วยหลิงปู้อีจึงถามนางว่าวันนี้เจ้าหยุดมิใช่หรือเหตุใดจึงมาอยู่ที่นี่ว่าแล้วก็หันไปมองพระชายาแต่พระชายาก็ทำทีหลบตาแล้วไม่ตอบอะไรเพราะกลัวว่าเขาจะเอาผิดที่เป็นคนขอให้เซาชางมาช่วยแก้ไขหลิงปู้อีจึงบอกเซาชางว่านี่ไม่ใช่ธุระของนางให้ออกไปซะแต่นางก็ยืนยันว่าพระชายาเป็นคนเชิญนางมาจนพระชายาต้องยอมรับว่านางเป็นคนไปเชิญเซาชางมาเองเพราะเซาชางเป็นที่เป็นคนที่ฮองเฮาวางพระทัยบางทีอาจจะออกแรงช่วยตำหนักบุรพาได้คำพูดของนางทำเอาหลิงปู้อีกับรัชทายาทถึงกับเงียบไปเพราะตอนนี้นางทำทีไม่รู้เรื่องแต่ลากเอาเซาชางที่ไม่เกี่ยวข้องเข้ามาจนได้แต่นางก็ทำตีหน้าเศร้าบอกเซาชางว่าเจ้าอย่าทะเลาะกับจือเฉิงเพื่อข้านะเราออกไปกันเถอะก่อนจะพาเซาชางออกไปทิ้งให้หลิงปู้อีอยู่ในตำหนักกับรัชทายาทกันสองคนเมื่อทั้งคู่ออกมาแล้วเซาชางก็แสดงสีหน้าไม่พอใจที่เขาไล่ตะเพิดนางออกมาเช่นนี้แต่ชายาก็บอกว่าจื่อเฉิงคงเป็นห่วงเจ้ากลัวว่าจะเข้าไปพัวพันเรื่องนี้จนเดือดร้อนแล้วก็ตีหน้าเศร้าบอกว่านางเป็นคนผิดเองที่ไม่ควรดึงเจ้ามาเกี่ยวข้องด้วยเลยแต่นางก็ให้เหตุผลว่าเพราะนางกังวลเรื่องของรัชทายาทมากไป เขาทำผิดมาตั้งหลายครั้งแล้วเนี่ยโดนอีกอาจจะเดือดร้อนถึงเสด็จแม่เซาชางเมื่อได้ยินว่าฮองเฮาจะเดือดร้อนก็มองหน้านางเพราะไม่อยากให้กระทบถึงฮองเฮาเช่นกัน แล้วพระชายาฉู่ก็บอกอีกว่าหากไม่มีวิธีจริงๆนางก็คงต้องไปรับผิดต่อหน้าพระพักตร์ฮ่องเต้เพื่อคุ้มครองเสด็จแม่และรัชทายาทเซาชางจึงรีบท้วงทันทีว่าทำแบบนั้นไม่ได้เพราะท่านอาจจะพ้นจากตำแหน่งพระชายาได้เช่นกันพระชายาแอบยิ้มเล็กน้อยที่เซาชางพูดเข้าข้างนางแต่ก็ทำสีหน้าตีหน้าเศร้าแล้วเอ่ยว่าหากเป็นเช่นนั้นอาจจะดีก็ได้เพราะรัชทายาทก็มีคนในใจอยู่แล้วเซาชางกำลังจะปลอบนางแต่ตอนนั้นหลิงปู้อีเดินมาพอดีเซาชางจึงหันไปมองเขาแต่คราวนี้หลิงปู้อีเขาได้แต่ชำเลืองหางตามามองนางแค่นั้นจากนั้นหลิงปู้อีก็หันหน้าเดินออกไปอีกทางหนึ่งออกจากวังไปเลยโดยที่ไม่สนใจนางแล้วก็ไม่พูดสิ่งใดกับนางทำให้เซาชางแปลกใจนักจึงรีบตามเขาออกไปแต่พอออกมาถึงหน้าประตูวังก็ไม่พบเขาแล้วพบแต่รถม้าของเขากับอาชีและอาเฟยรออยู่พวกเขาบอกว่านายน้อยต้องไปคุยธุระกับแม่ทัพว่านต่อจึงให้พวกข้าไปส่งแม่นางสี่เฉิงก่อนแล้วอาเฟยก็ทำท่าคุกเข่าทำตัวเป็นเก้าอี้ให้เซาช้างเหยียบขึ้นรถม้านางถามเขาว่าทำไมยังไม่หาบันไดมาอีกบอกไปตั้งหลายหนแล้วอาเฟยก็หลุดปากพูดว่าหากหาบันไดมานายน้อยก็ไม่มีข้ออ้างอุ้มแม่นางสีเฉิงขึ้นลงรถม้านะสิเซาช้างมีสีหน้าไม่พอใจจึงคิดจะเดินกลับแต่ตอนนั้นหลิงปู้อีก็เข้ามาบอกว่าเขาเป็นคนพานางเข้าวังฉะนั้นจะเป็นคนพานางกลับเองแต่นางก็ดื้อบอกว่าจะเดินกลับเองทำให้เขาต้องรีบอุ้มนางกลับมาที่รถม้าแล้วเอ่ยว่าเรี่ยวแรงแค่นี้จะเดินกลับได้อย่างไรนางจึงตอบว่างั้นก็ไม่กลับแล้วนางจะกลับเข้าไปที่พักที่ตำหนักช้างชิวแทนว่าแล้วก็หันหลังจะกลับเข้าไปแต่หลิงปู้อีก็ฉุดแขนนางเอาไว้แล้วเอ่ยว่าข้าไม่ควรดุเจ้าแต่เพราะเรื่องของตาพยัคฆ์ร้ายแรงเกินไปข้าไม่อยากให้เจ้าเข้าไปพัวพันน้ำเสียงก็จึงหนักไปหน่อยเอาอย่างนี้แล้วกันเจ้ากลับเข้าไปพักที่ตำหนักช้างชิวก่อนเรื่องที่เหลือปล่อยให้ข้าจัดการเองดีหรือไม่นางมองหน้าเขาไม่ตอบอะไรแล้วก็หันหลังเดินกลับไปแต่หลิงปู้อีรู้ว่าคนอย่างนางคงไม่ยอมฟังอะไรง่ายๆจึงสั่งให้อาฉีและอาเฟยจับตาดูพระชายาฉู่กับคนของตำหนักบูรพาเอาไว้และก็เป็นดังที่เขาคาดเมื่อเศร้าชางเข้ามาที่ตำหนักนางก็ได้ยินฮองเฮาพูดกับแม่เฒ่าจ๋ายว่า บัดนี้นางเริ่มสบายใจได้แล้ว เพราะฝ่าบาทมอบตราพยัคฆ์ให้รัชทายาททำให้ตำแหน่งของเขามั่นคงขึ้น สยบความคิดของคนอื่น พระนางไม่เคยคิดว่ารัชทายาทจะเหมาะสมกับตำแหน่งนี้ เพียงแต่ลูกหลานในราชวงศ์ทั้งหลายที่ลงจากตำแหน่งรัชทายาทมีจุดจบแค่สองอย่างคือไม่ฆ่าตัวตายก็ต้องถูกฆ่าตาย ถือเสียว่านี่เป็นความเห็นแก่ตัวของข้าผู้เป็นแม่เถอะ เพราะหากลูกที่ข้าคลอดมาต้องมีอัน เป็นไป ชีวิตที่เหลือของข้าก็คงจบสิ้นแล้ว ยิ่งเศร้าชางได้ยินฮองเฮาพูดเช่นนี้ นางก็รู้สึกสงสารฮองเฮา จึงตัดสินใจกลับไปที่ตำหนักบูรพาอีกครั้งนางถามพระชายาถึงลักษณะของตราพยัคฆ์ที่พระชายาเคยเห็น จากนั้นสิ่งที่หลิงปู้อีคิดก็เป็นจริง นางทำตราพยัคฆ์ของปลอมเข้าไปสับเปลี่ยนให้องค์รัชทายาทเพื่อหวังจะช่วยแก้หน้าเอาไว้ก่อน เมื่อถึงวันที่แม่ทัพว่านต้องเคลื่อนทัพไปปราบโจรและช่วยหวังหลง ฝ่าบาทจึงให้รัชทายาทอัญเชิญตาพยัคฆ์ออกมาส่งมอบให้แม่ทัพว่านแต่ว่าเสี่ยวเย่โหก็ท้วงว่าตาพยัคฆ์เป็นของสำคัญ ให้แม่ทัพว่านตรวจสอบดูก่อน เผื่อว่าตอนนำไปใช้แล้วจะได้ไม่มีปัญหา แล้วก็เอ่ยว่าด้านในตราพยัคฆ์นั้นมีแม่เหล็กฝังอยู่ หากนำมาประกบกันก็จะติดแนบแน่นเป็นชิ้นเดียว หลิงปู้อีจึงเอ่ยว่างั้นจะช้าอยู่ใย ลองประกบกันดูก็จะรู้ตอนนั้นทางด้านเศร้าชางและพระชายาฉู่ที่แอบมองดูอยู่เป็นกังวลอย่างยิ่ง เพราะตาพยัคฆ์ที่เศร้าชางทำเลียนแบบนั้น นางไม่ได้ใส่แม่เหล็กไว้ด้านในเพราะนางไม่รู้ แต่เมื่อหลิงปู้อีหยิบตราพยัคฆ์ขึ้นมาประกบกันต่อหน้าฮ่องเต้และคนอื่นๆ ก็พบว่ามันแนบเป็นชิ้นเดียวกันอย่างไม่ต้องสงสัยทำเอาเสี่ยวเย่โหถึงกับหน้าเสีย ไม่คิดว่าพวกเขาจะแก้สถานการณ์ได้จึงแซงอวยพรให้แม่ทัพว่านเดินทางโดยปลอดภัย เมื่อแม่ทัพว่านไปแล้วเซาชางยังคงคุ้นคิดว่าเหตุใดตราพยัคฆ์จึงประกบกันได้ สิ่งที่นางทำเลียนแบบทำได้แค่เพียงภายนอกเท่านั้น นางไม่รู้ว่าด้านในมันมีแม่เหล็กอยู่ จึงไม่ได้ใส่เข้าไปด้วย พอนึกได้นางก็หันไปมองหลิงปู้อี ที่ตอนนี้เขาก็กำลังมองมาที่นางเช่นกันนางนึกถึงคำพูดเขาว่าเรื่องที่เหลือให้เขาจัดการเอง จึงได้รู้ว่านี่คงเป็นฝีมือของหลิงปู้อีเช่นเคย ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้หนึ่งวัน อาชีกับอาเฟยก็มาแจ้งข่าวเรื่องที่ให้จับตามองตำหนักบูรพานั้น ก็พบว่าเศร้าชางจะทำตาพยัคฆ์เลียนแบบอันที่หายไป พอหลิงปู้อีทราบก็ให้ทั้งสองคนไปเอาตราพยัคฆ์ของแม่ทัพหัวที่ทิ้งเอาไว้เป็นของต่างหน้าให้เขาเนี่ยออกมาแล้วเอาไปให้องค์รัชทายาทตราคู่นี้ของสกุลเราและคู่ที่องค์รัชทายาทครอบครองถูกทำมาพร้อมกันแตกต่างกันแค่ลวดลายด้านนอกนิดเล็กน้อยเท่านั้นเรียกได้ว่าเหมือนกันราวกับแฝดคงไม่มีใครสงสัยมีเพียงวิธีนี้เศร้าช้างถึงจะไม่ถูกจับได้หากรอให้สืบหาตราของจริงคงใช้เวลาสักระยะหนึ่งเสี่ยวเย่โหซื้อตัวซุนเซิงไปจึงลักลอบซ่อนตาเอาไว้คงไม่ปล่อยมาง่ายๆอาฉีเอ่ยว่านี่เป็นของดูต่างหน้าแม่ทัพหัวนายน้อยยอมเสียสละมันเพื่อแม่นางสี่เฉิงถึงเพียงนี้เชียวหรือเขายอมรับว่าหากเรื่องตาพยัคฆ์ความแตกออกไปต้องเดือดร้อนถึงเศร้าช้างแน่ๆข้าได้รับปากกับนางไว้แล้วไม่ว่านางจะทำสิ่งใดข้าจะปกป้องนางไว้และครั้งนี้ก็ไม่มีข้อยกเว้นโอ้ยซาบซึ้งใจกับความรักของพระเอกที่มีกับนางเอกมากเลยนะคะต่อค่ะวันต่อมานะคะขณะที่เศร้าชางเนี่ยพักอยู่บ้านนางก็นั่งกุ้มใจอยู่แล้วก็มีซีซีแล้วก็หยางหยางนั่งอยู่ข้างๆด้วยนะคะเศร้าชางก็แปลกใจมากที่หยางหยางมานั่งกุ้มใจด้วยเพราะคนอย่างนางมีแต่ขุนนางที่อยากจะมาสู่ขอแม้แต่ปันเสี่ยวโหที่ชอบหลงทางก็ยังมาที่จวนของเราถูกได้ทุกวันทุกวันจนจำทางได้ขึ้นใจแล้วเรื่องมงคลของท่านน่ะใกล้มาถึงแล้วทำไมต้องมานั่งถอนหายใจอีกแต่หยางหยางก็บอกว่าท่านป้าถามแล้วก็ให้นางตัดสินใจเรื่องแต่งงานเองเจ้าก็รู้เนี่ยเจ้าก็รู้มาก่อนนี่ว่าข้าเคยตัดสินใจอะไรเสียที่ไหนแต่เศร้าชางก็แย้งว่ามีสิทธิ์ตัดสินใจเองก็ดีแล้วไม่ใช่หรือข้าเองยังไม่มีสิทธิ์เลยซีซีจึงเอ่ยกับเศร้าชางว่าเจ้าเป็นคนที่อยู่ในความสุขแต่ไม่รู้ว่าตัวเองสุขเลยเจ้าเนี่ยได้รับพระราชทานสมรสจากฝ่าบาทไม่ว่าใครก็แยกพวกเจ้าออกไม่ได้ไม่เหมือนกับข้ากับอาซ่งหากทางบ้านไม่ตกลงเนี่ยพวกเราสองคนก็เหมือนนกที่อาภัพรักเศร้าชางจึงทำหน้าบูดก่อนจะเอ่ยว่าพวกท่านว่าการแต่งงานเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายกันแน่ทำไมข้าถึงรู้สึกกุ้มกว่าเมื่อก่อนตั้งเยอะซีซีบอกว่านางจะไปรู้ได้อย่างไรนางไม่ได้ออกเรือนสักหน่อยแค่จะแต่งงานเองพี่รองของเจ้ารับปากจะแต่งเข้าสกุลว่านของข้านะเศร้าช้างหันไปมองทางหยางหยางนางก็เอ่ยถึงว่าเนี่ยถึงอย่างไรคนที่ข้าชอบก็ไม่ใช่จะชอบข้าสักหน่อยทำให้ทั้งเศร้าชางแล้วก็ซีซีต่างตกใจที่หยางหยางพูดเช่นนั้นไม่คิดว่าหยางหยางจะมีคนที่ชอบอยู่แล้วแต่หยางหยางก็รีบแก้ตัวว่าไม่มีอะไร นางจะเชื่อฟังท่านป้าแต่งกับปันเจียก็ได้ เพราะไม่ว่าอย่างไรเนี่ยท่านป้าก็หวังดีกับนางอยู่แล้ว เมื่อเห็นเซาชางยังไม่ค่อยสบายใจซีซีจึงพูดปลอบว่าเรื่องผู้หญิงกับผู้ชายง่ายจะตาย แค่ว่าชอบหรือไม่ชอบก็เท่านั้น เจ้าเอาแต่กังวลโน่นนี่ทั้งวัน แล้วก็ถามว่าเจ้าคิดอย่างไรกับหลิงปู้อีกันแน่ เจ้าชอบเขาหรือไม่เซาชางก็บอกว่านางก็ไม่รู้ เวลาที่อยู่ใกล้เขานางก็ชอบอยู่นะ แต่ทุกครั้งที่รู้สึกว่าจะมีความสุขแบบนี้ เขาก็จะทำให้ข้าโมโห ซีซีจึงให้นางลองนึกดูว่า เวลาอยู่กับเขาแล้วเจ้ามีความสุขมากกว่า หรือว่าทุกข์มากกว่ากันเซาชางจึงค่อยๆพูดสิ่งดีๆที่เขาทำให้นาง และสิ่งที่นางไม่ค่อยชอบออกมา พอนางจะบอกว่าหักล้างกันซีซีก็บอกว่าไม่ยอม เพราะสิ่งที่หลิงปู้อีทำเพื่อเซาชางนั้นล้วนแต่เสี่ยงชีวิต บุกน้ำลุยไฟเพื่อนาง แค่บาดแผลบนตัวหลายจุดก็เกิดขึ้นเพราะเซาชาง คนเราอ่ะต้องมีจิตสำนึก เนี่ยแค่เรื่องที่เขาช่วยเจ้าก็เพียงพอจะชดเชยความไม่พอใจทั้งหลายที่เจ้ามีต่อเขาแล้วเจ้าน่ะอย่าคิดว่าเขาชอบเจ้าแล้วจะคิดว่าสิ่งที่เขาทำให้เจ้าเป็นสิ่งที่ถูกต้องเหมาะสม แต่เจ้าไม่ต้องทำอะไรเพื่อเขาหรอกนะ หยางหยางก็เอ่ยว่าที่พี่ซีซีพูดมานั้นน่ะมีเหตุผล แม้ข้าไม่รู้ว่าสามีภรรยาควรอยู่ด้วยกันอย่างไร แต่ข้ารู้ว่าหากมีคนหนึ่งสามารถช่วยเจ้าได้ในยามวิกฤต โดยไม่ห่วงชีวิตตนเอง และในยามสิ้นหวังเขาสามารถปกป้องเจ้าอยู่เบื้องหลังเช่นนั้นคนผู้นั้นก็ควรค่าที่เจ้าจะมอบความรักให้เขา คนเราอยู่ร่วมกันต้องใช้ความจริงใจแลกความจริงใจ อย่าปล่อยให้ความรักลึกซึ้งอ่ะสูญเปล่าไป เมื่อเศร้าฉางได้ฟังดังนั้นก็คิดได้ นางก็รีบลุกขึ้นทันทีแล้วก็สั่งฟู่เติ้งให้เอารถม้าออก แล้วบอกอีกทีว่าไม่ทันละไม่ทันละไปจูงม้ามาเลย นางจะห่อม้าไปนะคะ นางเอกของพวกเรารีบวิ่งวิ่งเดินเดินออกมาด้วยความเร่งรีบ แต่พอมาถึงที่ประตูหน้าจวนของนางนะคะ พอเปิดออกก็พบว่าหลิงปู้อีเนี่ยได้นั่งอยู่บนม้าอยู่แล้วรอพบนางค่ะ พอเขาลงจากหลังม้ามานางก็ถามเขาว่าท่านมารอที่นี่ทั้งคืนเลยหรือ คงไม่ใช่คืนเดียวสินะ นางบอกว่านางรู้แม้ข้าไม่ได้ไปค้างที่ตำหนัก ท่านก็แอบส่งข้ากลับแล้วก็เฝ้าประตูบ้าน หลิงปู้อีพยายามจะง้อนาง เขาเอ่ยว่าข้ารู้ว่านางไม่ชอบสิ่งเหล่านั้นที่เขาทำ แต่ว่าเขายังไม่ทันพูดจบ เซาฉางก็เอ่ยว่านางกำลังจะไปหาเขาที่จวน แล้วเอ่ยอีกเรื่องว่าเรื่องของตาพยัคฆ์ต้องขอบคุณท่าน แต่เขาบอกว่าเขารู้ต้นเหตุทุกอย่างของเรื่องแล้ว ไม่ต้องบอกอะไรเขาหรอก เขายินดีทำให้นางอย่างเต็มใจ เศร้าชางจึงแกล้งถามเขาว่ามีเรื่องอันใดที่เขาไม่รู้อีกไหม เขาตอบว่าย่อมมีสิ อย่างเรื่องตอนนี้ข้าไม่รู้ว่าเจ้าอยากคืนดีกับข้า เพราะสถานการณ์บีบบังคับหรือเปล่า หรือเพราะเป็นความต้องการของตัวเจ้า แต่ไม่ว่าจะเป็นเพราะอะไรข้าก็ไม่อยากให้เจ้าต้องฝืนใจตัวเอง ฉะนั้นเขาจึงเป็นฝ่ายที่ต้องมาหานางเองเศร้าชางบอกเขาว่าท่านช่วยข้าไว้หลายครั้ง ข้าซึ้งใจเป็นอย่างยิ่ง เพียงแต่ข้าเนี่ยไม่อาจทำเหมือนกับท่านพ่อท่านแม่ได้ ที่ให้สามีเป็นช้างเท้าหน้า ให้ภรรยาเป็นช้างเท้าหลัง และไม่อาจเป็นเหมือนพี่หยางหยาง ที่สุดแล้วแต่ฟ้าลิขิต ข้าเองไม่รู้จะเป็นภรรยาผู้อื่นอย่างไร เมื่อก่อนตอนอยู่กับท่านข้ารู้สึกว่าต้องประนีประนอมลดตัวให้ต่ำแต่ตอนนี้ข้ารู้แล้วว่าคนที่ประนีประนอมลดตัวให้ต่ำกลับเป็นตัวท่าน หลิงปู้อีบอกว่าเรื่องนี้เขาก็มีส่วนผิดเหมือนกัน ผิดตรงนี้ คนที่ข้าชอบก็คือเจ้าที่สนใจสิ่งใด กระทำการอย่างเด็ดเดี่ยวกล้าหาญ แต่ก็ยังอดไม่ได้ที่จะไปควบคุมเจ้า เวลาเจ้าอยู่ต่อหน้าข้าไม่ต้องลดตัวให้ต่ำ และไม่ต้องเลียนแบบผู้อื่น คนที่ข้าชอบก็คือเจ้าที่เป็นเช่นนี้เศร้าชางมองตาหลิงปู้อีอย่างซึ้งใจ แล้วเอ่ยว่าที่ข้ามาวันนี้ก็เพื่อจะบอกท่านสองประโยค ประโยคแรกคือนับจากนี้ไปข้าจะดีกับท่านให้มากๆ ดีจนกว่าท่านจะรู้สึกรำคาญ เขาเอ่ยตอบว่าดีข้าจะจำประโยคนี้เอาไว้ แล้วประโยคที่สองล่ะ นางจึงเอ่ยว่าประโยคสองคือ รอจนเราแก่เฒ่าไปด้วยกัน ในตอนนั้นเมื่อข้านึกถึงสิ่งดีๆที่ท่านทำให้ข้า ข้าจะไม่มีวันลืมวันนี้แน่นอน หลิงปู้อีพอได้ยินดังนั้นก็ขยับเข้าใกล้นางแล้วก็ถามว่าเราแต่งงานกันเร็วๆหน่อยดีไหม นางยิ้มให้เขาแล้วพยักหน้าตอบอย่างไม่ลังเล จากนั้นหลิงปู้อีก็พาเศร้าชางมาที่บ้านพักของท่านแม่ของเขา เขาบอกว่านางเนี่ยอยากให้มาพบกับท่านแม่ของเขา แต่ว่าหากเข้าไปเห็นอะไรแล้วอย่าเพิ่งถาม เอาไว้ออกมาแล้วเดี๋ยวเขาจะตอบทีหลังเมื่อเศร้าชางเข้าไปก็เห็นฮั่วฮูหยินกำลังจะเก็บดอกไม้ โดยมีท่านซุยโยกำลังช่วยนางอยู่ หลิงปู้อีเข้ามาก็คารวะนางในฐานะท่านอาหญิง พร้อมกับแนะนำหลานสะใภ้เฉิงเศร้าชางให้นางรู้จัก แต่นางกลับตอบเขาว่ามาขออยู่ที่นี่มากินข้าวฟรี แล้วยังจะเอาสะใภ้เข้ามากินฟรีด้วยอีกหรือ ชุยโยจึงบอกนางว่าบ่นไปเดี๋ยวตีนกาจะขึ้นนะแต่นางก็เถียงว่าตีนกาที่ไหนกันนางอ่ะจะมีได้ยังไงนางอายุแค่สิบหกไม่มีตีนกาหรอก แล้วหันมาชี้หน้าด่าเขาว่าเนี่ยดูหนังหน้าของท่านสิหน้าหน้าด้านมากเย่เหิงซื้อตัวไปใช่ไหมถึงได้กล้าลบหลู่ข้า ข้าไม่ยอมหรอกข้าจะทำให้นางเย่เหิง อับอายชื่อเสียงป่นปี้เลยซุยโยก็จึงปลอบนางว่าทั่วแผ่นดินนี้ไม่ได้มีแต่พี่อาเหวินเป็นชายหนุ่มเพียงคนเดียวนะ เจ้ายังแต่งงานกับคนอื่นได้อีก นางก็ทำทีเอออตามแล้วก็บอกว่าอ๋อคนสกุลหลิงนั่นก็ไม่เลว เพียงแต่เขาหลีภัยมาจากต่างถิ่นยากจนไปหน่อย ทั้งครอบครัวขาดอาหารและหยูกยา แต่ไม่ต้องห่วงพี่ชายข้าช่วยให้สกุลหลิงคนนั้นค่อยๆเจริญขึ้นเป็นแน่แต่พอสักพักก็นึกขึ้นได้ว่าพี่ชายของนางนั้นได้ตายไปแล้ว จึงเอะอะโวยวายบอกว่าจะไปหาพี่ชาย แต่พอหลิงปู้อีห้ามเอาไว้นางก็เห็นเขาเป็นหลิงอี้อดีตสามี นางจึงต่อว่าเขาแล้วก็กระโดดเข้าไปกัดที่มือของหลิงปู้อี พอเฉิงเซาชางห้ามนาง นางก็หันไปบีบคอนางเอกของพวกเรานะคะ ก็ทำให้หลิงปู้อีต้องเข้าไปขวางเอาไว้ค่ะ ดึงมือออกนะคะทำให้ ฮูหยินนะคะ ก็หัวฮูหยินก็กัดจนเป็นรอยเลย พอซุยโยแยกนางออกไปได้แล้วก็ปลอบใจนะคะ แล้วก็พากลับเข้าห้องบอกจื่อเฉิงให้รีบไปหายามาทาซะ นางเอกของพวกเราก็รีบกุมมือของหลิงปู้อีเอาไว้ แล้วก็บอกให้เขาน่ะหายามาทาก่อนเถอะนะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับตอนที่ สามสิบสาม ค่ะ โอ้เรื่องนี้บทละครเข้มข้นมากๆเลยนะคะ สนุกค่ะ เอาละค่ะ ก็ขอจบตอนที่ สามสิบสาม เก็บรายละเอียดเพียงเท่านี้นะคะ ก็สำหรับท่านที่ยังไม่ได้ติดตามชมเรื่องนี้อย่าลืมติดตามชมนะคะ เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่อง ละครจีนที่ดีที่สุดอีกเรื่องหนึ่งของปี สองพันยี่สิบสอง นี้ทีเดียวค่ะ กับเรื่องดาราจักรรักลำนำใจนะคะ นำแสดงโดยอูเหลยแล้วก็จ้าวลู่ซือค่ะ อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ หวานลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกับหวานได้ใหม่ใน episode ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ